ราศีสิงห์ สิงโตผู้ไร้ผู้ใดสังหารได้ กลายเป็นตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ ราศีสิงห์มีที่มาจากสิงโตแห่งนีเมียน สัตว์ร้ายในตำนานกรีกที่มีหนังเหนียวแข็งแกร่ง จนไม่มีอาวุธใดแทงทะลุได้ มันเป็นภัยคุกคามแก่ผู้คน จนเทพเจ้ามอบหมายให้เฮราคลีสทำภารกิจปราบ เฮราคลีสต่อสู้อย่างดุเดือด แต่เมื่ออาวุธไร้ผล เขาจึงใช้กำลังดิบด้วยมือเปล่า บีบคอสิงโตจนสิ้นใจ จากนั้นจึงนำหนังของมันมาสวมเป็นเกราะป้องกันตนเอง กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและความกล้าหาญ เทพเจ้าซูสจึงยกย่องสิงโตตัวนี้ให้อยู่บนท้องฟ้าเป็นกลุ่มดาวสิงโตลีโอ เพื่อเป็นเกียรติแห่งความยิ่งใหญ่ ผู้เกิดราศีสิงห์มักมีความมั่นใจสูง รักการเป็นผู้นำ มีเสน่ห์ดึงดูด มีความกล้าหาญและภักดีต่อคนที่รัก แต่บางครั้งก็อาจถูกมองว่าหยิ่งหรือรักศักดิ์ศรีจนเกินไป คุณคิดว่าความเป็นผู้นำของราศีสิงห์คือจุดแข็งที่สุดจริงไหม ต้องต่อไป ราศีกันย์ หญิงสาวผู้ถือรวงข้าว สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์